มาค่ะพี่น้อง ยำเส้นหมี่ใส่ปลาย่างค่ะ เมนูนี้แปลกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ กินกับผักอีตู่ค่ะ แซ่บ เข้ากันดีมากๆค่ะ ต้องกินกับผักอีตู่ค่ะ แปลกคัก หอมแซ่บมากๆ กับใบบักม่วงหิมพานต์นี่ก็หอมเข้ากันดีค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พิมพ์มักคักค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ เฮ็ดยามใดก็บ่เคยเหลือนะคะ แซ่บแฮง